ดวงมาดี นอนมาดีๆ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดวงมาดี หางขาดนะครับ ดวงมาดีนะครับ หางขาดเกือบครึ่งเลยเด้อ งอบแบบเดียวเจียดออกพงดงครับ ดวงมาดีนะครับ หางขาดก่อนครับ เวลา 210 วินาทีนะ เป็นเศรษฐีทองนะ บั้งไฟนะ
นี่ครับ กำลังมา
บัดโพดลุกมาขึ้นจังกระดอกกระเดียจะไม่เบิ่งลำตัวกันเนี่ย เทพโดนๆ จังมาเทียจังหลายปีแล้ว มีเทื่อหนึ่งนี่ฝนจะเป็นครับ ไก่ดำครับ
55
255
ไปครับ ไป
สะดวกครับผมพี่น้องนะ เพิ่นย่างกันแล้วครับ
จากโกงๆ หางโกงๆ ก็เอาหัวเราเป็นตัวพลิกวนพลิกวนมาเรื่อยครับ ของครับ ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ 3 มื้อก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จอยู่ครับ มัน ออกตัวล่มๆ น่วมมาหลายแต่หางกับโกงหลายคือกันครับ สุริยาบาร์เบอร์นะ พอแง่กับเบาได้คือกันละไก่ดำ มาครับ บั้งต่อไป
ก็มีสองบั้งครับ ลาวน้อย 71 กับอาร์ตเมืองแสนนี่ละ 60 เบิ่งให้เสียว มาครับมา หรือรอผล 25 45 กำลังแต่ง
อยู่ในสายอึ่งไข่เด้อบั้งนี้นะครับ ของเศรษฐีลูกไก่ฟ้าบวกเจ๊หญิงสั่งลุยครับ ในสายอึ่งไข่
25
ราคาที่ 25 45
ครับ อารุณครับ คนริมทางครับ
เอา โกงโกงกับวนประคองมาเรื่อยอยู่ด้วยอาร์ตเมืองแสนครับ บวก มาไหม
เศรษฐีลูกไก่ฟ้า
บอกเจ้าหน่อยครับ เรียบร้อยแล้วเด้อ เศรษฐีลูกไก่ฟ้าครับ ราคาที่ 25 45 ในสายอึ่งไข่
จวด
ขอให้โชคดีครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ ดันไป ดันไปครับ เอา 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 ยังขับบ่ถึงอยู่บ่ เศรษฐีลูกไก่ฟ้า อ้ายชื่อยอดชายหนักเลย ยังเบาดีตลอดเป็นของครับ ไอ้อาร์ตเมืองแสนบวกน้องหอมฮู ลาวน้อยก็เบามาอยู่ครับ ลาวน้อยเบามาอยู่
71
นะ 230 ผ่านไปครับ สบายสบายเลย 70 เลย ของ เดี๋ยวเปลงแล้วขึ้นของครับ ตระกูลทองครับ เวลา 320 วินาที หางขาดแล้วเด้อของครับ เศรษฐีลูกไก่ฟ้าครับ หางกระเด็นกระดอนตั้งแต่มันจุนที่แรกคนละเวลาครับ 30 วินาที
50 ก็ผ่านไปครับ เจ้าพ่อตลาดสด เป็นกินเขาขายครับ บั้งไฟที่เกิดจากทางด้านซ้ายครับพี่น้อง 60 ก็ผ่านไป ยังมาอยู่ มีโอกาสจะมาพี่น้องมา
แท็กซี่มาให้กำลังใจ ผ่านหมดแล้วอยู่แล้วต้น ผ่าน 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 เอาเงินนะ เอาเงินนะมื้อนี้
มาครับ
เปิดแล้ว ตายหกมันไหม
85 95 85 95 เตะแล้วครับ ของดี มา น้ำจากสวรรค์ ขอทางก่อนครับ
ของไหน ของไหนวะ
ของเสียในบั้งหนึ่ง ของบั้งหนึ่ง
อาจารย์
หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ เป็นเงิน
บั้งไฟที่เริ่มไปทางทิศตะวันออก
25 45 ครับ เศรษฐีลูกไก่ฟ้าบวกเจ๊หญิงสั่งลุย ขอให้โชคดี หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ แตะ แงะ ยัด ดัน
หมอ
ขึ้นก็คือจังขี้คร้านขึ้นกันละ แต่ว่าก็ไปได้เฉยเฉยเฉยไปอยู่เด้อ
ไป
200 ผ่านไปครับ ตัวท็อปมาอยู่ เรดาร์เลซี่แล้วเด้อ เสี่ยเขียวหัวเป็ดครับ ซี่อยู่ครับ
เศรษฐีลูกไก่ฟ้าครับ
ตัวท็อป ขวัญใจแม่กำนัน ยิงหัวไฟออกไปเอียงปลาย ล่อนล่อนแหย่มานะครับ ขวัญใจแม่กำนัน บ่อยู่เด้อ
หจก.เดชทวี 78 ลุ้นเลย
เดี๋ยวลุ้นไว้บอกอาการบั้งไฟหมื่นก่อนแป๊บหนึ่งครับ ครับผม โน้มๆ มาหลายอยู่เด้อครับ เศรษฐีลูกไก่ฟ้าบวกครูหญิงสั่งลุยนะครับ 230 ผ่านไปครับ ของตัวท็อปมาอยู่ ราคาที่ 65 70
หจก.เดชทวีเตรียมไว้เลย 78 ใจรัก 72 75
เดี๋ยวเบิ่งบั้งหมื่นนี่มันทั้งส่งสิเห็นอย่างมันสิเบิ่งยากอยู่ ออดแป๊บนึง
ครับผม
เอาเปลงแล้วครับ ตัวท็อปครับ เวลา 250 วินาทีครับ ตัวท็อป พูดออกไปมันก็บ่แม่นธรรมดาเด้ บั้งหมื่นเห็นว่าส่ำนี้ก็บ่ ขวัญใจแม่กำนันหนักเลย ขวัญใจแม่กำนันไม่ไหวครับ หนักเลย เพราะว่ามาหลังๆ มันแหย่มาตรงๆ นะครับ ขวัญใจแม่กำนัน
เอา รอลุ้นครับ รอลุ้น อยู่สูงอยู่ เออ
ไฟหมื่นนี่ก็หลักๆ ควรปิดออกไปแล้วก็ยังมิดทีหลีอยู่เด้อ
ครับ รอลุ้นครับ มันเป็นฟ้าลัวๆ ครับ
เศรษฐีลูกไก่ฟ้าครับ บวกครูหญิง
ฟ้าลัวยังไง อ่อนใครยุ่นไปได้ใคร มันโยกไปได้อยู่
อุดไปก็ยังบ่ทันได้เห็นอยู่เดี๋ยว
ยังโยก นิดเดียวเป็นอ่อนครับ
รอให้มันชัดขึ้นก่อนนะครับ
ช่วงหากระรุ่นครับหจกเดชทวี78ใจรัก7277ช่างเริง70
เปะลงแล้วครับของ
รอลุ้นรอลุ้น
ขวัญใจแม่กำนันครับเวลา
ประมาณ
172 วินาที
100ประมาณ104 103 104ประมาณนี้แหละตอนนี้
บั้งไฟเมือนนี่ยังบ่ทันได้ชัดซ้ำนะครับมันก็หลุดไปอีกครับเป็น มาแล้วมาแล้วครับบ่หายดอกเด้อแย่มาตรงๆ เศรษฐีลูกไก่ฟ้าครับแย่มาตรงๆผมมันคิดว่าแล้วมันเหลี่ยมแนบแนบแนบมานะครับ นี่เด้อไต้กวนขาวแจ้งนะครับจะแย่อย่างเร็วเด้อของเศรษฐีลูกไก่ฟ้านะครับ เสียบมาอย่างเร็วเลยละเศรษฐีลูกไก่ฟ้า โอ้ยเหยียบมันสิคุ้มยังสิเอาพระท่านพยายามอยู่นะครับ นี่ละหลุดหลุดมาครับมัน แล้วละเวทจบลงแล้วครับของเศรษฐีลูกไก่ฟ้าครับเวลา195 วินาที ของ
เศรษฐีลูกไก่ฟ้า
เศรษฐีลูกไก่ฟ้าครับบวก
20 40
เจ๊หญิงสังลุยขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ3 20 40ครับ อุ้ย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 รอดรอดรอดดันดันลูกดันดัน
อาชญานั้นเลงเลย
ดันไปดันไปทำท่าที่ไปบ่ได้นะครับแต่ก็ไปรอดอีกแล้ว บืนสู้ไปต่อได้นะครับเศรษฐีลูกไก่ฟ้าเปะลงแล้วครับของเลิศมงคล เวลา330 วินาทีครับเลิศมงคล
ลุนบางเมืองรับชยานัน320นะเล็งเลยเจ้า
ควันพลิกไปมาอยู่ครับของ เศรษฐีลูกไก่ฟ้าบวกเจหญิงสั่งลุยครับ
บวกหนึ่งเดียวเจริญยนต์
บวกหนึ่งเดียวเจริญยนต์ลำโตมันจังหวะแรกเทียบแทบจะไปบ่ได้ครับไปงงงงงงแล้วก็ บืนต่อสู่ได้นะครับโหนดมาหลายน้ำ300ผ่านครับของเจหญิงมาอยู่ เจหญิงสั่งลุยครับซื้อต้นยูคาต้นนี่ละ3-4 ต้นใกล้ๆผมนี่ละ เร่งตรงขึ้นไปเด้อบ่แม่นว่ามันมาบังเลยไล่ตรงๆขึ้นไป ไปดูแห้งๆนี่เด้อนั่นคือของครับชัยนาน เร่งตรงๆขึ้นไปครับ320ผ่านไปครับของเจหญิงมาอยู่ 330 ผ่าน 40 โอ้ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ป่าเหลืองแจ้งเหนือ ไปดูขึ้นไปนั่นคือของชัยนาน นี่ก็เบาดีคือกันครับ ของสว่างภิรมย์นะครับ ถ้าเศร้านี่หนักครับ ถ้าเศร้าระดับไม่พอครับ ของชัยนาน
มา พระเอกวีโก้เตรียมไว้เลยครับ
ตัวนี้ก็สิลงกันแล้ว กันแล้วละ วืบ เป๊ะลงแล้วครับ เศรษฐีลูกไก่ฟ้าครับ เวลา 360 วินาที
เราป๊อกกันแล้ว จังหวะเราได้หลาย